การมุ่งนั่นติดมาถึงกว่าก็ได้เว้ย เพิ่น
ครับย่างปลาหมึก
เพิ่นนี่สูตรพิสดารเนาะจนจนสามารถ
ลุยย่างปุ๊บดื่มแล้วมาแล้วครับศิษย์พี่ใหญ่ครับเมื่อนี้ครับ
ตำบักหุ่งใส่บักแตงได้พี่ภาษาอะไรวะเขาจะตำใส่บักถั่วมันตำใส่บักแตง
บ่ต้องถ่ายเอาหนาคนซับอืมถ่ายแต่นี่
นี่ครับ ตำบักหุ่งครับ สูตรคุณนายฝนครับ
บอกอย่าเบิ่งหนามันออกนอกประเทศเดี๋ยวจะไปถึงแป้
แล้วบอกแก่ง
เมื่อนั้นกลับกลับง่ายบ่มื้อนั้นไปนะ ลอยกระทงกัน
หาทุ่มครับ
เพิ่นถ่ายเอากระทงเขาลงเฟซดูบ่เห็นล่ะ
เดี๋ยวมากระเด็นครับ
อันเฮ้ยบ่เขาเสื่อนเขาเสื่ออยู่ห้องมาเฮ้ยเขาเสื่อที่
กินจัง
เจ็บครับ
เก้าอยู่ห้อง
ซี่บ่ครับแก้วหมานี่กินสิบ่ครับนี่
แม่นครับ
อันรถมันก็มันใช่จะตายไปทะเบียนสี่สี่เก้าอีก เขาได้เรื่องซื้อลอตเตอรี่สี่สี่เก้า
อืมแซ่บของเราอีหลี
อ่าโอ้รายการวะ
เพื่อเขาตัดที่ออกกันซื้อเลยอยู่
ได้สูตรมาใส่น้อยเนาะ
โอ้ย สูตรนายออนทัวร์ครับ
เลขตัวไหนหนึ่งสี่หนึ่งลอตเตอรี่เขาหนึ่ง
อืม
มันออกศูนย์สี่ศูนย์
อืมรายการ ตรงตัวใส่ลายดีอยู่
อ้าวบ่จำเป็นต้องเป็นแก้วอาหารทะเลเด้อบ่ได้แท้เด้อ
บ่
โอ้ยเจียวมันต้องกับเสียบกินได้เบิดมันสุด เอา โอ้เดี๋ยวให้ผมโทรกันได้ปะ
มาแล้วตำบักหุ่ง
เก็บเข้ม
อัน
เก็บเข้ม
เพื่อนห้องโทรห้องไปไปจอดว่า แฟตตะวันตกว่าซั่นว่า อ้ายไปจอดทางเอาใส่เอาใส่เนาะ
เงิด
จะหายกันนี่ย่ำคำว่ามันเป็นแนวเด้
อิจฉาเขาชมในเมียงวะเนี่ย
ของหลายจะได้ฝากโดยพ่อค้าตลาดนัดเป็นหลายตัวนี้ฮะ อาหารพื้นบ้านนะแซ่บแซ่บหาย
อาหารพื้นบ้าน อาหารพื้นบ้านนะครับ
ว่าสิไปอันโยนเมื่อนั้นเขาไปหา
อันนี้มาแต่เกี่ยวเขาครับ
ไปกับซบหมู่บ่
หน้าเขาว่านครับ
อันตัว
หน้ากันป่าเมิดพี่น้องเลย
อ่า
ของเรียนว่าอะไรนะ เพื่อนของเขาโยนแฟตที่ตะวันตกนั่นซั่น พอได้ก็เป็นของของตัวเนาะ
สุกแล้วมากินไหม
ทันทีเลย
นี่ได้เกี่ยว
ไม่หัวบอกเลย
ตำมุงความ
ไอ้เป็นหลัง
นั่นแหละ
ข้างหลัง
ปลาดปลาแดกครับ
ทิศตะวันตก
ห้องทิศตะวันตกคือของทางวัดพี่ดิว่ามันอะไรซุ่ม
เดี๋ยวนะครับ
เอ้า
เกี่ยวกับเมื่อเกี่ยวเกี่ยวบ่เราอีก
บอกว่ามันจะมาจะบอกว่าแฟต
ไม่
แฟตบอกมันมีแฟตตะวันตก
เกี่ยวห้องบ่ได้วะ
เพิ่นยังจำทิศทางบ่ทันได้อยู่เพิ่นยังจำทิศทางทันได้
เดี๋ยวครับที่ตำมุงของคุณนายครับ
บอกเอาทิศตะวันตกทางไหน
อืม
อืมได้ไหม
ก็ทางวัดพี่ดิ
ด้วยกัน
ได้ยังคุณนายทำอีกเลย
ลองพักกันสิบอก
อืม
อืม
จ้ะ
ที่ลองพักสิ
ปลาแดงไม่บอกใส่เพราะว่ามันเข้มเอาน้ำขวดใส่
ของตัวนี้ทิศตะวันตก
ของผมมีที่เหนือดิ
วันนั้นนะไอ้
ได้กัน
เราไปผิดเราจำผิดทางหุ่นทั้งทิศตะวันตก
อันนี้ใส่โซดา
อีดอัน
นั่นนะ
มาก
เกี่ยวห้องไปแล้วนะ
ไอ้มาจอดมันบ่
เกี่ยวห้องไปแล้ว
ไอ้มาทำท่าเล่นไล่ไปเล่นไล่ถ่าย
ใส่โซดามือนั่นแหละไปลอยกระทงแหละร้านนั้นที่เขาว่าเขาไอเขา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 ขายเป็นอย่างก็
อัน แล้วถามว่าห้องของเรียนที่ไหน มือไอ้
แม่น
นะครับกลับมาแล้วครับกลับมาสู่บ้านเกิดแล้ว
ทานตัวนี้มันพอดีห้อง
ตอนนี้เลย
ทานไม่น่ะไม่
วานอยู่ไว้ไม่กินเหล้าสนอก
พี่
โอ้กิโลคุณนาย
ไม่ไม่ไม่บ่ไม่ต้นกระเดา
นะครับคุณนายซีไปเบิ่งนะครับ สูตรน้ำทั่วบ่ได้มักนะครับ
เอาพอดี บ่บ่หมดไว้คือจังกันพวกกันนั่นพอดี
พวดนี่การเคี่ยวออกได้ดิ
มันมี
แบ่งกัน
กิน
มันมีสอดใส่มือเนาะ
แบ่งกัน
คุณนายมากินกับ
บ้านโอ้ย ชนบทเพื่อนอยู่
บ้านเฮาก็กินสิไรเอ
เข้ากันมาคุณนาย
้ย
แม่นชนบทเพื่อนอยู่
ตำมึงก็เอาอี
เอาเอา
อื
โอ้ยเงืดอีว่ะ
เอา
มันแซ่บไหมเนี่ยมันแซ่บไหม
คนจะถ่ายรูปเนาะ
ถ่ายกินถ่ายคำตรงนี่เหรอ
กระถ่ายเอาทำไมแซ่บบ่แซ่บบ่
เออ ใส่ไปไว้สัน
แซ่บควาย
ปลาหมึกแซ่บแซ่บ
อ่าพอย
ตำหงแซ่บ
อ่า
แต่ประกอบน้ำนัวนัว
อืม
บักเปิดนอนในหน้ารถก็สิบ่จอด
เปิดคือเบิดหมา
โอ้ยถ่ายก็มาบอกคุณนะครับ
อยากได้แก้วน้อยๆเว้ยเอาแก้วน้อยๆ
นอนในหน้ารถ
โอ้เอานี่ละเอานี่ละรถ
จอดเต้บ่จอดเลย
โอ้ยมันใหญ่เกิน
ยังไม่เลี้ยนโดน
ไอ้เสีย
โอ้ยไม่เลี้ยนดู
ไม่แต่ความคือบ้านคือเมืองเขาว่าผู้หญิงเนาะ
มันบ่แซ่บ อืมอยากได้
อิหยัง
น่ะที่ว่าได้บัดมึงก็ว่าไปแต่น่ะมันว่าเด้อ
ฝนฝนอันน่ะเอาเบอร์ฝนโทรมาก็ได้ โอ้บ่ได้ยินได้ยินแต่เพิ่นเพิ่นบ่ได้ยินเฮา
โอ้ ว่าท่านได้ไทยเป็นไงแซ่บป่ะ
ตรงหน้าขึ้นมากเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
น่ะนี่ว่าแซ่บดิเนี่ย
ถ้าหาว่าตรงนี้
กินบ่แซ่บ
เอาลูกพี่เว้ย
บ่กินเอาไว้
เป็นไง
นี่ถ่ายกับปากตรง
อ๋อ ก็อย่าเอาปากกว้างที่ไร
แล้ว
อ่า
โอ้กินได้บรรยากาศแซ่บก็แซ่บ
เนาะบรรยากาศดีวะบรรยากาศอยู่ไสวะนี่ อยู่ตรงหน้าหรืออยู่ไสแม่นอยู่ตรงหน้าแล้วในเมืองครับอันนี้คือเมืองสามไทยครับ
ชนบทชนบท ชนบทชนบท
เข้าบ้านๆเนาะ
อ่าต่อไปสีไทยเซเว่นให้เบิ่งครับเซเว่นสามไทยมาแล้วครับเซเว่นสามไทยแล้วเดือนหน้าครับ
สิบสิบว่าเจริญจังเดือนเนี่ยบ่มาอยู่สิบกว่าปีก็ได้
อ่า
อีกสักเดือนมาบรรลุเนี่ย
ว่า
แค่แค่เป็นชนบทเฉยๆเลย
เนอะ
เดี๋ยวซีมือเหนียวจากแปดนาทีพอครับ
โอ้ยปวดป่ะ
ไม่ได้ไป
มามาจะขายให้ทีมไม่น่าโทรศัพท์
อืม
อย่างนี้
โทรศัพท์นั่น ซื้อไหมมาซื้อไหมอะ ซ้อม ซ้อม ซื้อหรือซ้อม
เดี๋ยวครับยังเห็นยังกว่าไอ้
โอ้ยปลาแดกอีสานมันก็แซ่บคักแค่เนาะเนี่ย
อ่าครับแปลอีสานครับ
นี่
มึงได้หรอวะรถมึงเอาอยู่อ่ะ
เนาะ
นี่กู
เอานี่อ้ายลองเบิ่งลองเบิ่งมันบ่เล่นลองเบิ่งลองเบิ่ง
มึงยังไงอยู่รถ
เอา
ปลาแดกน้ำเปล่าเฮามันแซ่บ
สีกสีก
มึงยังไงรถยังสั่น
พ่อแขนเสือก่อน
สีกสีก
นี่ฮะ
แซ่บต้องสีกปลาแดกต้องสีก
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเอาเอา ครับครับปลาแดกน้ำเปล่าครับปลาแดกน้ำเปล่า
รถมึงพอเทิร์นได้อยู่
อันนี้ครับ ไอ้ผมมาแล้วครับกลับมาแล้ว
เฮ้ย
สิมาเที่ยวงานก่อนครับจึงกลับบ้านโอ้จะสิกลับไปเฮ็ดงานคือเก่า
มึงมาให้ ลูกน้อง ใช่ครับ
เอาตอนนี้เจ้าก็มักปลาแดกกันนี่หน่อยเขาอยู่บ่
ไว้ เบิ่งแต่ดังเพิ่นแน่เนาะอืม
มีปอดด้วย มาไหมปอดจัง
เนาะ
บ่มีแล้วเอาของ
โอ้ยพุ่นเบิ่งไปยัง
เอาดิไป หกแสนไหม
โอ้จะค้ำกันเด้อหมู่ที่กินนี่จากว่ะ
ฮะหกแสน สองแสน หกแสน
หกแสนเออ
โอ้ยสองแสนกูก็
เอาเถอะคนเลยไหมเนาะบรรยายมาไอ้
ไงหลัง
ไปไหนไอ้ปลาแดกนัวบ่
อืมซื้อกันสดโอนให้พร้อมเต็มนี่พร้อม
อ่า
ลำจริงโง่
อะไรคือนัว
โอเควะ
อะไรคือนัว
หกแสนนะแม่แต่สามหมื่นกิโลนี่นี่นะเอาแน่น่ะ
เดี๋ยว นายเอาทัวลองซีมึงก่อนครับถ้าแม่รู้แม่รู้แม่ด่าเลยนี่ว่ากินปลาแดกนี่
แล้วนี่ครับ เหี้ยมือพร้อม
แม่สีด่าเลยถ้ากินปลาแดกนี่ครับ
กินที่นั่ง
เดี๋ยวเสียงเสียงกินนะครับเด้อแม่รู้เดี๋ยวแม่
เอาบ่ฟอร์ดไปเอาฟอร์ดไป
เขาว่าเอ
สีด่าครับ
ตาวะ
บ่ขึ้นแต่เป็นสาวนั่นน่ะ
นะครับ
เมียได้แต่ตอนเมียตก
สีไปเอาอยู่มืออื่นนี่ เออบ่แพงหรอกตุ้มนี่ ถ้าเล่นถ้าเล่นมึงเล่นถ้าเล่นมือสองเล่น
ใช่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 
ไปตาพวกฟอร์ดนี่
อืม อ่า
พวกพวกกัน
ปาดที่โต
ท่านกับพวกพวกกันโอ้
ถ้ากินเข้าไปมันนัวหน่อยเนาะปลาแดก
แยกเงี้ยไปเล่นพวกนี้
แต่ปลาแดกนัวดีครับปลาแดกนัว
โอ้พอจะเหนือล้านกว่าผมเนาะ
สุดยอดเลยครับ ปลาแดกภาคอีสาน
มือสอง
เรียกน้ำน้ำเปล่าวะนี่นะ
หกเจ็ดแสนแปดแสนเก้า
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า
ว่ารสชาติประกอบ
แสนนี่ อือ หันกูหันกูขายไปแล้ว สีดำหัน
ออกมาอีกรู้ป่ะ
ก็จะหนึ่ง ผู้มาเอาเอาสี่ประตูมา
ปลาแดกแซ่บปลาในโคกหนึ่งพ่อบ่เนาะ
เสียเก็บไม่เอาอยู่
นี่เอาตัวใหญ่เออตัวใหญ่กับหนวดมัน กับหนวดสองหนวด
บอกเขาไปเบิ่งข้างในเลย
พอเขาท่านเขา
ไปเบิ่งเลย
เอาเอาเอากันอู้กันอู้กัน
อู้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 
ต้องผ่านเส้นพุ่น
ให้ลูกอีสานต้ม ต้มปลาดุกครับต้มปลาดุกอุยฟู
ไปสิไปเบิ้งเฟอร์นิเจอร์นะ
เดี๋ยวนายเอาทั่วขอแกบนะครับคลิปนี้ จักหน่อยเดี๋ยวจักหน่อยประมูลเสียการขายนะครับ
ขาข้างในสบาย เออขาเดียวขั้นเร่ง
ไปส้มลม
ปล่อยลูกอีสานให้ครับมื้อนี้
เอาก่อน
แบบมันเป็นแบบบัตรประชาชนของไอเดีย แล้วว่าต้องก็ต้องโอน ต้อง เดี๋ยวก็ต้องไปโอนไปให้
สีเฮ็ดกินครับแก้วบักกอกนะครับเฮ็ดแก้วบักกอกสุดยอดติ่งสู้กินครับมัน ใส่ผักหอม หอมปอบ
ผมบอกเลย
ฝากไว้ที่
อากาศเดี๋ยวให้ชิมแล้วก็ เบิ่งนะครับว่าจะกินได้บ่
อืม
ว่ายังดอยเบิ่งว่ากินได้บ่มื้อนี้ เดี๋ยวขูดใส่เบิ่งเอาต้มแบบบ้านๆ
ไว้ใส่แล้วเพิ่น
โอเคบักขูดนี้ครับ
มันดับข้าวเลย
แม่น เดี๋ยวใส่ในบักกอกก่อนครับเดี๋ยวเฮ็ดในบักกอกใส่ก่อน
บัญชีของเดีย
ก่อนอื่นเราต้องตีก่อนเด้เริ่มตัวนี้ครับ
ไปครับ เป็นอ่อนเป็นอ่อนนี่นะครับนี่อันนี้เป็นอ่อนนะครับ
อ่อนนี่
อันนี้เต็ม steam นะครับ
กินเข้าไปแล้วคุณจะหลงทางกลับบ้านนะครับ
เขาเอาฟาดเจ็ดไป
ฝากไว้แล้วฝากไว้แล้ว
กินเอาฟาดเจ็ดไปเลย
ขับรถเข้าบ้าน ในเกม
ในเกม โอ้ย
นักดนตรีพกซ่องมาหมด
เดี๋ยวผมซ่อง
ร้องมากันนะ
นี่นี่เฮ้ยว่าเป็นกันถือก้องจ้องจ้อง
เขาก็เรียนเป็นกูแล้วค่ะพ่อ เรียนเป็นก็พ่อคุณ
ต้มปลาดุกร้องเพลง
เป็นน้ำใส่หน้าน้องแน่ ไปเจอกันนานนมโตขึ้นเป็นก็
ตายครับ
เดี๋ยวเอามากอกใส่ก่อน
ฟังอะไรสาราครับ แต่ว่ามี น้องแอร์บังกล้องพ่อไหม ลูกอะไร เปิดคนละกล้องไหมเนาะไอ้
ในครับ แล้วน้ำเดือดครับใส่ปลาลงไป
น้ำเป็นแต่เดือดป่ะ ทานเขาใส่แล้วทาน
น้อยน้อยเดี๋ยว
ที่เขาตั้งไว้บ่
ครับซุ่มมูนี่เขาให้ให้รถ ให้รถคือว่าไปเรื่อยๆนี่คือว่าถ่ายภาพ
ตำแก้วกรอกเลยเฮาปลา
เบียดนี่ เขาจะ
แก้วกอกตาครับ
มาที่มีกล้องนี้
ข้อมูล
ให้ดูไปก่อน
บางคน
เสียดายผักกันหอมมันหลายกว่า
ตามใส่กันเลยเฮ็ดเรื่องแก้ว
หมเขาใส่แต่ผักอันนี้นี่
เขาจ้างคน
ขัดแต่ผักอันนี้ใช่ไหม
เขาจ้างคนไป
คือผักหอมบัวแถวโรยแบบน้ำมันสุกไหม
แมนแมนอะไรกัน
ถ้าเราเรื่องทางยิงเขา
เดี๋ยวผมปิดเดี๋ยวผมปิดหมอน
เพื่อนบ่เมื่อบ่
ยืมยืมไปได้ข้าวนะ
เขาจะรับจาก
อันนี้เขาไม่ได้ปิดเขาอัดเลย
เพื่อนละ
ต้องตามที่
โอ้งาม
เขาเอานี้พูดยังไง
ยอดเดี๋ยวกันนึง ครับประเดี๋ยวแก้วกอกกันนี่
ทางหลักเขาเก็บเส้นเริ่มจาก
ปิ้งแห้งแซ่บครับประเดี๋ยว
ไปสมอเนี่ยกับเขาเรียกมันนี่
เนาะ
นี่เป็นมันเป็นสิ่งของหลักเล่น
แอคชั่นเออ
แก้วประกอบครับอันนี้
แก้วกอกครับสูตรลูกสูตรลูกอีสานครับ
เออสูตรอีสานนะครับ
สูตรลูกอีสานครับนางสาวจักรวาล อู้แต่อันนี้ก็เป็นเพลงจักเถื่อ
โอ้ยบ่มีหนังสือเลยนายแบบหนังสือไป
นี่สั่นเนี่ยเลขสี
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
ขาไปเลยครับ
ไม่รู้ก็
กล่องเทระบัม
เรื่องอะไร
ต้องสีครับต้องแซ่บ
ไม่ต้องจบกัน
แก้วประกอบนี่ต้อง ใส่ผักหอมปลอมนะครับ
ใส่ผักของผม
ใส่ตอนตำกับพริกครับมันสิได้หอม
เอาเพลงโลโซ่
ฮะ
เพลงโลโซ่
อีสานบ้านเฮาอาหารแซ่บสุดแล้ว
เอาเพลง
อายุทางอื่นมาเด้อครับมากินน้ำกัน
เอาเพลงตัวละเทีย
ปวดเนี่ยปวดเนี่ย
ด้านหา
เตะ
ใส่แล้วก็ตำครับ ตำให้เขาก็พริกก่อน
ดีเซลนี่ ด้านหา ว่ามันทำมันทำตัวนี่ ครับนี่เปรี้ยวครับ
โอ้โอ้เหนียว
แต่เมนูนี่ต้องอาศัยต้องอาศัยผงชูรสได้หลายอีกหน่อยครับขอโทษนิดหน่อย มันจังสิแซ่บ
แรงแซงตอนเดียวพอแล้ว
งานเดี๋ยวเข้มปวด ครับ
ใส่รสทำมึงกินให้ใส่รส
สองตอนเลย
บ่เค็มบ่เค็มบ่เค็มเขาซีมึงแล้ว
สองตอนครับ
น้ำก็ใส่น้ำ
หมอว่าใส่น้ำ
ใส่ผงโซดาหลายมันจะนัว
แม่น แก้วนี่ต้องผงชูรสหลายๆครับแซ่บ
คุณ
ทางคุณโอ้ น้ำปลานิดเดียวพอครับเพื่อ
มันบ่โรตีหัวครับคุณนาย
ตายผมมีผมมี
เออมันไปโรตีหัวเด้
หัวใจสำคัญคือประกอบ ต้องข่มขืนมันจักหน่อยแล้วก็บีบลง เนี่ยครับแจ่วแซ่บข้าวเหนียวห่อนจ้ำกับปิ้งหยังก็แซ่บปิ้งปลาก็แซ่บ ผมสิใส่สามหน่วยโอ้หน่วยนี้คือผ่านมาเนาะ
บ่ออกออก ออกออก
บอกบอก ลูกจะหนาตอนนี้ออก แซ่บครับที่นี่แจ่วกรอบ
อย่าใส่ถ้วยนี้
ล้างมา
นี่สตาร์ทได้กัน
หอมมะกอกสุดยอดมากครับ
แซ่บผมชูรส
แซ่บสุดรสครับแซ่บสุดรส
สตาร์ทใส่กันรถเสียเข็มไปมึงได้รถเสียเข็ม
ในการได้บ่
ต้มปลาห่อนจ้ำ
คิดว่านิ่งกว่า
โอ้ยประกอบกระเด็น
โอ้ย
แซ่บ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 
มากอกกระเด็นนะครับ ช่วงนี้
ตำให้ปลาแดกมันนัวๆหน่อยโอเคแบบที่นี่
ทำลายแซ่บลายครับ
นี่นะครับ มันฤดูมันครับประกอบครับว่าเฮ็ดกินทั้งสีนี้ ผิดหวังครับต้องเฮ็ดแบบนี้ ครับฤดูประกอบ
ลองซิมเพื่อนนะ
ชิมเบิ้งเพื่อน
ลองซิมสุดอีสาน
ต้องซิมครับต้องซิมกัน
เจ้าเขาในเงี้ยได้ไหม
ข้าวเหนียวได้เนาะ
บ้านเขานอนได้ปิดประตู
โอ้ยพี่เหลียงครับ สีกเลย โอ้โหบะแดกไหม
ในการน้อย
เนาะตามด้วยนี่
เอาแล้วเอาแล้ว
บอก
ไอ้ไอ้ ไอ้แกผมไหม
เดี๋ยวมีแก้วมัน
แต่แก้วเจ้าเหมือนอะไร
เรียนเจ้าดิ โอ้ยสุดยอด
โอ้ยครับซิมปลาแดกครับ
เปิดไปเงี้ยเลย
เร็วๆอยากนอนแล้ว
ไปนอนเลยเด็กน้อยนะไปนอนเลย
ว้าย
อัน เออ
ว้ายผู้ใหญ่ไว้ก่อน
ผู้ใหญ่ไว้ก่อนนะท่าน
สูตรไม่บ่เคยเห็นมันต้มใส่ใบสมม่วงที่ว่าก่อน
ครับแซ่บเพื่อนให้เหมือนในการวะ
ธรรมดาก็จะเหนื่อย
โอ้น้ำลายไหลน้ำครับ
สบายด้วย อ่ะ
เอามาเลยเพื่อนเอามาเลยตัวนั้นน่าเกลียด
อันพ่อจะเหนื่อย
โอ้น้ำลายไหลครับ
โอ้ย เมื่อเห็นนับอันดับ
ผมออกแต่หางมันก็พอแล้ว
ไปไหนคุณน้อยอีวะ
แซ่บมากครับไปครับคน
นี่เขาใส่ตัวนี้
ยอด เอาน้ำมันมาจำเลย
ได้ได้ได้ถ่ายไปดิ เดี๋ยวรอนี่ก่อนมันเปื่อยๆก่อน
เนี่ยแต่บริษัทนั่น ตัวนี้
วันแก่งให้กล่อง แก่งนี่ครับต้มปลาครับ ผมใส่กล่องหายากแล้วมันก็ได้บ่งบชัด
หาเขาแต่นิ่งไปสวยแล้ว
อืม
เขามาตรฐานเขาอยากต้องฟัง
สดน้ำโกโก้เหรอวะที่
สดน้ำโกโก้ครับลุยสานมาครับ
เรื่องยาวอย่างมี
เสียมังกรตอนนี้มันออกแล้วบ่เฮ้ยรถซ้ำนี่
โอ้ยใส่ดอกเลย
ตามจำเนียนคือ
ผสมมิลิ
เนี่ยแต่
ซื้ออยู่
โอ้ยมันใส่ดอกแล้ว
เออ บังโนก็ยังอยู่นี่เนาะบังโนไหม
อยู่เนาะ
ไม่ใช่เนาะ
ได้หูฟังใส่ได้ไอ้ นี่ครับ ใส่ไปแล้วเพื่อน ใส่แบบกูไป
ใบมะกรูด อันนี้ใส่ต้นหอมร่วมครับ
อืม
เพิ่มความหอมไป ผสมผสานครับเพราะว่าเขามีผัก
ผสมประสานงาน
เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวติดตักแล้วครับพร้อมชิมแล้ว
ตักไปถ้วยอะไรให้เพื่อน
โอ้ยลืมชูรส
เอาเรื่องเกี่ยวเอง
โอ้สรุปใส่เหล้า
ใส่อยู่
เขาจะ
ผมวันไปเมียนเพิ่มเล็กน้อย
เปรี้ยวว่าซิมกันอ่ะ
บ้านผสมครับ
ขนาดเส้นในผสมหมด
แมน
โอ้โห เบิดเกิดเนี่ย
ขอเพิ่มบักนาวครับเพิ่มบักนาวหน่อย สองเปียงก่อน
น้ำบางหน้าใส่
คือตอนนี้เขาใส่ใส่หอมลงไปแล้วนึกว่าปรุงแล้วครับยังไม่ได้ปรุงแล้วครับถ้ามาต้องปรุงก่อนต้องใส่หอมสุดท้าย แล้วความหมาย ใส่แต่เกลือต้องใส่น้ำปลาน้ำครับ
คือเรา
ใส่ว่าใส่แว่นตา
ขาดบ่ได้ความนัวของอีสานบ้านเราครับ ชูรส ใส่พอดีครับใส่พอดี
เออขาของหมู
ชิมมันเลยครับชิม
คนขาของหมูการพวกกันดิ เรายึดพื้นนะ ได้
ปลาดุก
ยึดพื้น
สุกแล้วครับมันได้ไม่ติดเปื่อยอย่างเดียวอย่างนี้
เราหลายอย่าง
กรอบกำลังสินัวครับ
นี่เรายึดพื้น
จนจับไว้นะจับเราไว้เลย
ถ้าอยากถามสูตรนี้เบื้องเอาแต่เริ่มต้นนะครับเราความหมายนะผมว่ามันแซ่บยอดอยู่แล้ว
ไม่คนปากขาดบอลยังไงบ้างสินะ
นี่แหละคนยึดพื้นหมูเลย กับน้องหมูมี นี่ว่า
ไหนเพื่อน แซ่บป่ะ
ยังบ่ได้ความเค็มยังบ่ได้
ไม่ยียื่นต้องเอา
เอียง
ใส่เกลือหน่อยพวก
คนยึดพื้น
นี่แม่อยากถามว่าเอียงเอียงอยู่นี่นี่แม่คนจีนแห่บ่ใช่ไหม
แมนมันคือจังเสียงแคกๆๆเวลา
โอ้ไปว่ามันแข็งโตมันแข็งโต
มันสิมีของปลอมเด้ ของแท้มันสิบ่น้ำสีดำมันสิเป็นน้ำสีแดงกลมแบบนั้นเลย ให้เพื่อนนายชิมครับ ถ้าว่าโอเคแล้วโตสิว่างเลย
หมูกับทำนี่เลย
โอเค
พอแล้ว
โอเคครับ ยอดตักมาที่นี่ อะไรมาที่นี่
น้ำ
เออ
ครับจะตักแล้วครับ
ตักตักตัก
กูก็กินนี่น้ำนุ่ม มันข้าวไปกินไปกินอื่นไปกินน้ำต้มน้ำซุป
ปรุงลงโตแล้ว
เปื่อยพอครับอู้เปื่อยครับเปื่อยครับ
ขันเปื่อยมันบ่มันบ่โอเคเด้เขาต้องให้มัน
เปื่อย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 อีนั่นเปื่อยครับ เปื่อยมาคักเลยอย่างนี้
เอาลงไปทั้งใบเสียวทั้งใบสมล้ม
ไม่หมดไข่ครับ
ความเออไข่
ไข่ปลาครับ
ผู้ใดเมาอ่อนนั่นล่ะไอ้ลูกพี่
ว้า
ว้า
ลูกพี่กินไปเลยครับ
เสร็จละพี่นี่โอ้รอชิมอยู่ครับนี่นี่ครับ
โอ้ยผู้กองสอน
โยนยังเหลือยังอยู่อยู่ครับสุดยอดมาก
ไข่ปลาไหม ไข่ปลาเขาต้ม
เออตักตักตอนลงเบิร์ดก็ยังลิ้นไหม
ยังกินบ่ไข่ กินไข่เพิ่มไข่
เดี๋ยวผมถ่ายขอถ่ายรูปด้วยครับเราเบิ่งตอนชิมครับผม
จะเหนื่อยนั่นเลยมุกมือ
เปื่อยเปื่อย
เปื่อยมันโอเคเขาหามเปื่อยครับ
เปื่อยครับเนาะ
นึกว่าสิบอล เปื่อยเต่าพ่อไปแปด
โอ้ย
เปื่อย
ไปมาเปื่อยยุ่ยเลย เยี่ยมมาก
คือ
ใบเขียวใบสำลมครับมือนี้สุดยอด
สูตรยังก่อนสูตรโบราณ
สามารถเนาะ ต้มใส่ใบสมลมใส่ใบเสียว
เบิ่งเบิ่งมันนอน
คัดออกเปิดน้ำจิ้มครับเปิดนะครับคัดออกเลย
มันมือใส่หน้าผาก
แต่ว่า บ่คืออันนี้ก็อายเนาะ
บ่บ่คน
บ่ก็คือ
เอาไปให้
แล้วขอลูกผู้ใด
คนละอย่างเลย
บางทีบางทีรอรอบางทีรอ บางทีคือคือตั้งข้างพอนี่
เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวซื้อกบตัวใหญ่ๆกบตัวใหญ่มาต้มเลย
บางนั่นคือข้างเม
แม่มัน
อั
นนี้บ่ปากบ่บอก บ่ปากบ่บอกแต่ว่าหัน ยึด คือ
แค่ออก
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดน้ำมด บอกให้วัดดีวัดดี ให้เพิ่นได้บอกให้เงียบเงียบ
อืมครับครับ
ครับลองเบิงลองเบิงลองเบิงแล้วก็ ต้องจำแจ่วประกอบความได้ครับมันมีเข้ากัน
แต่ว่าฮ้อนเลยมันสิลวกปากเด้
เขาเดียวพ่อกินบ่
แหม่เป็นแฟนกันบอกเอื้อนเฮ้ยครับอยู่นี่
คือเชี่ยวกัน
เรียนกันนั่นอยู่ปอดมอสี
เล่น
เชี่ยวกัน ครับครับครับเชี่ยวกัน
ล้ำแต่เจ้าล้ำ
โอ้ได้สาวเหนืออีหลีว่ะ
แปลแปลครับ แปลว่าอย่างครับ
แอดแลดครับแอดแลด
แซ่บอีหลีครับ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
เออไอ้คนเป็นคนแปลให้
แปลแปลครับ
ให้มาซิมให้ก่อนเดี๋ยวคนเฮ็ดจังกับซิมที่หลังนะครับพักกัน
อุปโทวันเลยบ่
อืม
อร่อยมาก
นัวอีหลี
ผงชูรสซองหนึ่งเนาะครับลองเบิ่งบ่เบิดบ่เบิดชูรส
ว่าท่านได้กินอยู่เว้ย
บ่
มาผงสุรสซองมึงก็เลยฟังก่อน
เอาสิมาซิบออกทุกยูทูบนี่สิได้กินบ่ละเขาเลย
เอากินกินเลยกินเลยกินเลย
ถ้าลาบเหนียวนี่ต้องน้ำบัดเด้เห็นบ่
โอ้
ขันเทพเด้อนี่ลาบเหนียว
น้ำน้ำว่า
ในการในการในการนาบัดว่ะ
สุดยอดเนาะ
อะไรคือนัวครับ
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวเขาอะ
เยี่ยมมาก
รสอูมามิ
สุดยอดเอามอนจัดบัดนี้นี่เพื่อนให้บนก่อนผู้ใดเห็นผู้หนึงนั่นถามแล้ว
เด็กกันนั่นอยู่
ปานปาน
ปานปานเนาะ
ปาน
ครับ
โอ้โหแม่นแม่นไข่ปลาไอ้วะนึกว่าไข่ปลา
เอาแล้วเสี่ยวไข่เห็นลูกพี่อีกแล้วมอน
มัน
เออ
ปลาดุกเลย
อาบน้ำไปท
เอาแล้วครับเอาแล้ว
ต้องให้บนครับ
บัวครับ
แก้วประกอบจำจับเป๊ะ
ไป นี่นี่บน
โอ้แซ่บดีว่ะ
นี่ครับ
อันนี้มันแซ่บแซ่บดีเลย
ครับมันมันใส่สมรมมันแตกไปแล้วแล้วประกอบมันนัว
ใส่ใบยูนิพผมครับ
โอ้เขามีซาอ่อนเลยเนาะ
เออเอาบ่ต้องอะไรซานะ
มันมีต้นใบผงชูรสอยู่ก็ใบม่อนแซ่บ
ไปแน่
ใบม่อน
ครับใบม่อนแห่งเดียว
หาแต่เนี่ยกูอยากว่าหา
แสบแสบไอ้บนมานอนนอนนอน
ใส่
กันนะผมลองมึงให้คำคุณได้ครับขออนุญาต
แซ่บอี แซ่บดีครับ
เอาเนี่ยมึงกินอะไรไหม
เอามึงออกวานมึงอ่ะ
บอกมึงกินหัวมันไหม
หมอ
บ่ให้
ำงานสุธิพงษ์
เออ
อะไรสอง
โอ้ยเอาไม่มั่วอีกวะ
เพื่อนออกมานะมาชิมนะสามสาม
ไม่ได้ไหม
เดี๋ยวเอิ่นมูมากินน้ำนี่ครับ
ไม่ไม่กินต้มปลา
หอม
อยู่เด็กกับหมูเดียวกันเหมือนหลาหมูแปดเนาะ
แม่นครับหมูแปดบ้านพรเจริญครับ
หากินไปแล้วครับต้มสมปลายก
เฉพาะหัวมันได้นี่
อีหยังจะบอกหัว
ปลาปลา
นี่เบิ่งเอาโลครับนี่ผู้กองเรายังวานยังไงครับ
ตัวใหญ่เลยวะ
บ่ได้บ่ได้ทำทาพร้อม
บ่ได้ทำอะไรครับ
ตัวใหญ่แต่ว่าหัวหน่อย
ไม่ต้องขอหิวเข่าบ่
ไว้บ่รู้เด้อนี่แต่ว่าผมก็หิวกัน นี่เด้อครับนี่ขาดบ่ได้เลยนี่
จักเอียงอันนี้ยากแต่กับสอนนะครับ
เป็นเป็นตังเงิดครับผลไม้เป่าๆนี่
มามามา
มือเป่าๆสามารถเสกผลไม้ได้ครับมักกอกครับ
มาเพื่อนมา
บางสามหมอ
เข้ากันไปเบิดเลยโอ้ยเนาะ
ห้วยไข่อีหยังเนาะไข่ปลาบ่คือหยังกว่าเนี่ย
ไข่ปลาคาเวียร์ครับ
คาเวียร์
ได้
ใหญ่เนี่ย
แม่ลูกอ่อนมาหิวหรอเพื่อนเพื่อนเมียมากินน้ำ
บอกครับแม่ผม
แค่ว่าบ่กิน
จงไว้อยู่จงไว้อยู่จงไว้
อ่า
ไป
แซ่บไปเลยเดี๋ยวมื้อหน้าสิเอาหลายๆเอาจักสองโลมื้อหน้าครับมื้อนี้เอาโลเดียว
บอกไอ้
ตัว
ใบสลงแล้วบักกอก
ใหญ่ๆ
ใบสลงก็ประกอบเท่านั้นครับ
บ่เดี๋ยวว่าเป็นโลน่ะแหมใบสลง
บ่ปลาดุกปลาดุกเออให้เบิ่งซิมให้เบิ่งครับ
คนแก่
ให้เบิ่งคนแพ้คือกันมาถึงโอ้ยเบิ่งคนยังได้
คนยังไง
กูได้ห้าร้อยเหรียญ
กินตัวนี้
ครับให้บนเมืองคนเชียงราย
อันนั้น อันไอ้บนคนสร้างภาคคือกันอันนี้กันไอ้น้ำฝนคนสร้างภาคสัตว์อ่อนคือกัน
อ่าต้นประแดงไหม
บอกความจริงเลยครับ
ถ้ามันปมเนาะคนสร้างภาคไอ้ปมได้
คือพอตอนเจอเขา
แน่ครับมันฤดูบักกอกครับเนาะมันต้องแก้วบักกอกมาผมไว้ผมอยากให้สู้กิน
นั่งกินข้าว
อู้นี่แหละไม่ได้ซีก่อน
อยู่แต่ห่มไม่
แม่นครับอยู่ใต้โฮม
ปลาเป็นญาติ
ใกล้
กินกินเหยียบอันต่อเฟี้ยงล้มลงอ่ะ
มานั่งกินอ่านั่งกินเขา
ตายไหม
อย่าบอกนะว่านี่เหรียญหาเฮียนั่นแต่ว่าเอ้ย
ๆมูแซ่บอีหลีปลาแดกกันหน้าบาทเด้อครับนี่ปลาแดกหน้าบาท
สี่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 
ปลาทบปลาทบ
เฮ้ยหยาบ
ขอเลยนะบาทเด้อขอเลยเด้อ นี่แหละครับ
อร่อยมันจริงอ่ะ
ปลาแดกเขา
ธรรมดา
บอกว่าอย่าไปกิน
ของแซ่บ
ของเขา
กินยาก
โอ้ยไม่เอาเรื่องซะนะครับเอาเอาเขา
ปลาแดกปลาแดกเขา
อย่าว่าบักกอกแซ่บเด้อถ้าบักกอกแซ่บใบเขาก็บักกอกเด้อสิบอกให้ฟังเด้อ
ผมไว้ได้ขันต่ำนึงแก้วเป็นแก้วแล้วของสิ
เอามาให้เป็นแก้วใบก็บักกอก
มอนมอนมอน
ของนี่
จับซอยนะเว้ยนะบัดจับจับให้ผมนะครับ
อื่นก็ไปจับซอยบูหามเอ้ยโอ้ยเนาะ
นี่ครับ
เอา
ขออนุญาตครับคำสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวปิดกล่องกันนะเดี๋ยวปิดกล่องนะครับบัดนี้เดี๋ยวปิดกล่องกับนายอำเภอก่อน
ทายอยู่หันละเพิ่นกินเอาเทื่อทายอยู่หันละ
แมนแมน
บ่ให้เขาตายเลยน่ากิน
อะไรสดน้ำป่าลงไปอีก
ไข่ปลา ไข่ปลาแดก
ไทยมั่วไทยมันก็จะบ่จะบ่ไทยนั้นไทยนั้นอย่างนั้น
เขากินได้หลายถึงไม่แซ่บเลยแต่ว่ามันม่วน
ไทยตัวกิริยา
ไม่ว่า
เอาก็ว่าเดี๋ยวมันความดี
ก็กินผู้เดียว
เลยมัน
แมนแมนแมน
ก็กินก็
ในการในการ
น้ำดองเขาเปิดแบบสุดยอดเลย
อืมนี่ครับมาพ่อครับไอ้บทอีกแล้วครับ อืม
เอาเอาเศร้าถอดสิโปมบ่ได้วะ
เอา
บ่
แล้วแต่กินพวกกินหยัง
ปลาแดกมันเป็นตัวสองตัวแล้วเว้ย
แซ่บดีครับ
ห่วย
อ่าเป็นเฮ็ดแปลกแล้วนี่
ครับ
มันยังนอกบัด
ได้จับสองมือแล้ว
ความน้ำทั่วไหมครับคลิปหน้าน้ำทั่วสนุกกับการกินครับ ไว้เศร้าแล้ว
เอาจริงครับขอรอบหน้าเนี่ยขอเป็นสูตรนะครับได้เฮ็ดอันต้มใส่ใบอันสมม่วงอีพอยแมงพักจังจัก